ฮีโร่ลิเวอร์พูลผู้ลงมาตีเสมอลูตันทาวน์ระบายความในใจหนแรกหลังพ่อถูกลักพาตัวที่บ้านเกิด หลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียเผยความในใจครั้งแรก ผ่านการแถลงบนโซเชียลมีเดีย ส่วนตัวหลังกลับมาเป็นฮีโร่ของลิเวอร์พูลด้วยการเปลี่ยนตัวลงมาแทนไรอันในนาทีที่ 83 ก่อนโหม่งทำประตูตีเสมอลูตันทาวน์ 1-1 ในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+5 ช่วยทีมแบ่งแต้มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาได้แบบหวุดหวิดหลุยส์ ดิอาซไม่มีชื่อกับลิเวอร์พูลใน 2 เกมหลังสุด เนื่องจากหลุยส์มานูเอล ดิอาซและซิเลนิสมารูลันดาคุณพ่อคุณแม่ถูกลักพาตัว โดยกองทัพปลดแอกแห่งชาติ ELN ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ใหญ่ที่สุดในโคลอมเบียเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมแม้ว่าคุณแม่จะได้รับการช่วยเหลือแล้ว แต่คุณพ่อยังอยู่ในเงื้อมือของคนร้าย อย่างไรก็ตามหลุยส์ ดิอาซกลับมาฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนมีชื่อในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด และเจ้าตัวก็เป็นฮีโร่ตีเสมอลูตันทาวน์ก่อนถกเสื้อขึ้นมาเพื่อโชว์ข้อความว่า อิสรภาพเพื่อคุณพ่อหลังทำประตูได้ ล่าสุดดาวเตะลิเวอร์พูลแถลงผ่านโซเชียลมีเดียพร้อมเผยความในใจว่าทุกวินาทีทุกนาทีที่ผ่านไปความกังวลของเรายิ่งเพิ่มมากขึ้น คุณแม่พี่ชายและผมรู้สึกสิ้นหวังวิตกกังวล ไม่มีคำพูดใดจะบรรยายความรู้สึกของเราได้ความทุกข์ทรมานนี้จะสิ้นสุดลง ก็ต่อเมื่อเขากลับบ้านมาอยู่กับเราเท่านั้น ผมขอร้องให้พวกเขาปล่อยตัวคุณพ่อทันที โดยเคารพในความซื่อสัตย์ของเขาและยุติการรอคอยอันเจ็บปวดนี้ในนามของความรักและความเห็นอกเห็นใจเราขอให้พวกเขาพิจารณาการกระทำของพวกเขาอีกครั้ง และอนุญาตให้เราได้ตัวเขากลับมาด้วย ขอบคุณชาวโคลอมเบียและประชาคมระหว่างประเทศสำหรับการสนับสนุนที่ได้รับตลอดจนการแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่และความสามัคคีมากมายในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ประตูตีเสมอของหลุยส์ ดิอาซช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มเป็น 24 คะแนนแซงอาร์เซนอลขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 3 แต้ม